สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ Pat หนึ่ง มีนา หกห้า นะครับ โจทย์บอกว่าสถานการณ์ต่อไปนี้ใช้ในการตอบคำถามข้อ สามสิบสองถึงสามสิบสาม ผู้นำชุมชนแห่งหนึ่งแจกหน้ากากสำหรับใช้ป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ให้แก่สมาชิกในชุมชน คนละหนึ่งชุด ซึ่งประกอบด้วยหน้ากากผ้าจำนวน สาม ชิ้น โดยที่ทุกชิ้นมีลวดลายแตกต่างกัน หน้ากากอนามัยจำนวน ห้า ชิ้น โดยที่ทุกชิ้นเหมือนกัน หน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า จำนวน สี่ ชิ้น โดยที่ทุกชิ้นเหมือนกัน พีระดลอยู่ในชุมชนแห่งนี้และได้รับหน้ากาก หนึ่ง ชุด ถ้าพีระดลตั้งใจที่จะสวมหน้ากากทุกวันวันละ หนึ่ง ชิ้น โดยในแต่ละวันเลือกสวมหน้ากากแบบใดก็ได้ และจะไม่สวมหน้ากากชิ้นเดิมซ้ำ แล้วพีระดลจะมีวิธีการเลือกหน้ากากที่ได้รับแจก เพื่อมาสวมเป็นเวลา สิบสอง วันได้ทั้งหมดกี่วิธี จริงๆข้อนี้ก็เหมือนกับเป็นการเอาหน้ากากมาเรียงลำดับใส่วันต่างๆ เหมือนมีวันที่หนึ่ง วันที่สอง วันที่สาม ไปเรื่อยๆจนถึงวันที่ สิบสอง ว่าจะใส่อันไหน พอดีว่าตัวเนี้ยมันเป็นของเหมือนกัน แต่ตัวนี้เป็นของแตกต่างกัน มันเลยกลายเป็นเรื่องของการเรียงลำดับของซ้ำนะครับ การเรียงลำดับของซ้ำ ถ้าบอกว่ามีของ n สิ่ง ประเภทที่หนึ่ง ที่เป็นของเหมือนกัน มีอยู่ r สิ่ง ถ้าบอกว่าของซ้ำประเภทที่หนึ่ง มี อาร์ หนึ่ง สิ่ง ของซ้ำประเภทที่สอง มี อาร์ สอง สิ่ง เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จำนวนวิธีที่เกิดขึ้นจะกลายเป็น n fact หารด้วย อาร์ หนึ่ง fact อาร์ สอง fact แล้วแต่ว่ามีของซ้ำอยู่กี่ชิ้น กี่ประเภท เนื่องจากว่าที่เราหารออกนะครับ มันเกิดจากการที่มันไม่สามารถสลับที่กันได้ในของซ้ำประเภทที่หนึ่ง เพราะสลับที่กันไปมันก็ได้วิธีเดิม มันก็เลยมีการหารออก ลองดูพิสูจน์ในสรุปอีกทีนึงนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้พี่แบงค์บอกว่ามีของอยู่ทั้งหมด สิบสอง ชิ้น มีตัวซ้ำก็คือ ห้า ชิ้นกับ สี่ ชิ้นตัวนี้ ดังนั้นข้อนี้จึงเป็น สิบสอง แฟก หารด้วย ห้า แฟก สี่ แฟก คำตอบก็เลยกลายเป็นข้อ สี่ คือถ้ารู้สูตรเรื่องของการเรียงลำดับของซ้ำนะครับ ข้อนี้ก็ไม่ได้มีอะไรเลย ตามนี้ง่ายๆนะครับ ลองทบทวนเรื่องของการเรียงลำดับของซ้ำดูนะครับ ตอบเท่านี้ครับ